ครับส่วนประเด็นการถอดถอนคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรออกจากตำแหน่งนะครับวันนี้กรุงเทพโพลเขาไปสำรวจความเห็นของประชาชนว่ามีความเห็นอะไรบ้างโดยสอบถามนะครับว่าอนาคตของพรรคเพื่อไทยจะเป็นอย่างไรหลังจากที่คุณยิ่งลักษณ์ถูกถอดถอนออกจากตำแหน่งครับผลสำรวจที่ออกมานะครับประชาชน สี่สิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็เห็นออกมาว่าสาเหตุหลักที่ทำให้คุณยิ่งลักษณ์ถูกถอดถอนออกจากตำแหน่งก็เพราะว่า ปล่อยให้เกิดการทุจริตในโครงการรับจำนำข้าวครับรองมา ยี่สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็มองว่าเป็นเกมการเมืองของฝ่ายตรงข้าม สิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ บอกว่าเกิดจากการขาดทุนทำให้ประเทศเป็นหนี้ สิบสี่จุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ บอกว่ายังไม่แน่ใจถึงสาเหตุนะครับหากว่าไปพิจารณาเฉพาะผู้ที่สนับสนุนพรรคเพื่อไทยก็พบว่าส่วนใหญ่ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ คิดว่าเป็นเกมการเมืองของฝั่งตรงข้ามขนาดผู้ที่ไม่ได้ขอไปครับไม่ได้สนับสนุนพรรคเพื่อไทยส่วนใหญ่ หกสิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็คิดว่าเป็นการปล่อยให้เกิดการทุจริตในโครงการรับจำนำข้าวนะครับ ส่วนความเห็นต่อการถอดถอนคุณยิ่งลักษณ์ในครั้งนี้ คำถามว่าจะส่งผลต่อแผนการสร้างความปรองดองของคสช.อย่างไร ทางฝั่งของประชาชนนะครับ สี่สิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ระบุว่าไม่ส่งผลต่อการถอดถอนครับแล้วก็ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการปรองดองแต่ว่าเป็นเรื่องของคอร์รัปชันเรามา ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ระบุว่าอาจจะส่งผลต่อการปรองดองบ้างและ สิบเก้าจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ระบุว่าส่งผลให้การปรองดองล่าช้าที่เหลืออีก ห้า ขอไปครับ แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ระบุว่าไม่แน่ใจนอกจากนี้ครับประชาชนส่วนใหญ่ ห้าสิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ก็เชื่อว่าการเลือกตั้งสมัยหน้าพรรคเพื่อไทยยังคงใช้นโยบายประชานิยมหาเสียงและประชาชน สามสิบเก้าจุดเจ็ด ก็เห็นว่าใครเป็นตัวแทนพรรคเพื่อไทยชิงตำแหน่งนายกก็ได้ครับเพราะว่ามีความเชื่อมั่นในพรรคเพื่อไทยนะครับ